สวัสดีครับ ในการทำเว็บให้สวยหรือว่าการทำเว็บแอปให้น่าสนใจนั้นนะครับ เราก็จะต้องเขียนคิ้วทาปากด้วย CSS นะครับ ที่ผ่านมานะครับ เราก็จะได้เรียนรู้การใช้ CSS Framework ด้วย Bootstrap กันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ EP 1 เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ CSS Framework ที่เขาบอกว่าตัวนี้เจ๋งที่สุดเลยตอนนี้นะครับทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพแล้วก็เบาด้วยนะครับ ชื่อว่า Tailwind นะครับ CSS นั่นเองนะครับ เราจะเอา Tailwind มาใช้กับแอปสคริปต์หรือว่าทำเป็นเว็บแอปนี่เราจะต้องติดตั้งใช้งานหรือว่ากำหนดค่าอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เปิด Google Drive ขึ้นมาก็แล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มจากการสร้างแอปสคริปต์กันเลยนะครับ คลิกขวาเพิ่มเติมสคริปต์ของ Google App นะครับ จากนั้นนะครับกดปุ่มสร้างสคริปต์ครับ เมื่อกดปุ่มสร้างสคริปต์เสร็จนะครับ เราก็มาตั้งชื่อโครงการกันก่อนนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Tailwind นะครับ WIND CSS Tailwind CSS นะครับ แล้วก็จะกดปุ่มเปลี่ยนชื่อเลยครับ เสร็จแล้วก็ฟังก์ชันนี้นะครับ ไม่ว่าจะทำเว็บแอปด้วยอะไรก็ตามนะครับ ฟังก์ชันที่เราจะต้องเป็นมาตรฐานของเราก็คือ do get นั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องทำการ return นะครับ html service ก่อนนะครับ dot create template from file นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ ใส่ single quote เข้าไปนะครับ ตั้งชื่อนะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่า index ครับเคาะ enter ลงมาแล้วก็ dot evaluate นะครับ เปิดวงเล็บ จากนั้น dot add meta tag ครับ แล้วก็มา copy viewport ข้างล่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V เข้าไปแบบนี้ครับ กด enter มาอีกนะครับ แล้วก็ set x frame option mode ครับ เปิดวงเล็บขึ้นมาครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็มา copy ในวงเล็บนี้นะครับ มาจนถึง allow on นะครับ ตรงนี้ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V อันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันมาตรฐานหรือว่าฟังก์ชันบังคับเลยนะครับ ที่เราต้องสร้างไว้นะครับ กดบันทึกได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เราไปสร้างไฟล์ index ขึ้นมา คลิกไปที่เครื่องหมายบวกครับ เลือก HTML ครับ คลิกครับ จากนั้นตั้งชื่อว่า index ครับ index ตัวเล็กหมดเคาะ enter 1 ครั้งครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ อันนี้ก็คือการ Publish ให้เป็นเว็บแอปนั่นเองนะครับ ก็ไปที่รูปฟันเฟืองและเลือกเป็นเว็บแอปครับ เปลี่ยนจากฉันเท่านั้นให้เป็นทุกคนนะครับ ก็คือให้เป็นเว็บสาธารณะนั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกการทำให้ใช้งานได้นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ลิงก์เว็บแอปที่ใช้งานจริงคือตัวนี้นะครับ ให้กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่การทำให้ใช้งานได้นะครับนำการทดสอบไปใช้งานนะครับ และเราก็จะได้ลิงก์นะครับ ทดสอบโปรเจกต์ของเราก็คือลิงก์นี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเราคลิกลิงก์ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ใส่อะไรลงไปเลยเขาขาวแบบนี้ถูกต้องเลยนะครับ กดเสร็จสิ้นไปก่อน ทีนี้เราจะมาเริ่มใช้ Tailwind กันยังไงนะครับ ให้เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาครับ และพิมพ์คำว่า Tailwind นะครับ TAIL นะครับ WIND Tailwind CSS เนี่ยนะครับเอาตัวนี้ก็ได้ เอาตัวแรกเลยนะครับ Tailwind แบบนี้นะครับ นี่คือหน้าตาหรือสัญลักษณ์ของ Tailwind นะครับ เขาก็จะมีคำอธิบายรายละเอียดอยู่นะครับ ว่าเป็น framework CSS นะครับ แบบ Open Source นะครับ คล้ายๆ เหมือนกันกับพวก Bootstrap นี่แหละนะครับคำว่า CSS Framework คืออะไร ก็เป็น CSS ที่เขาเขียนคำสั่งไว้แล้ว เรามีหน้าที่แค่ไปเรียกชื่อหรือว่าเรียกคลาสมาใช้แค่นั้นเองนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าข้างในมันเขียนว่าอะไรนะครับ ถ้าเราต้องการอยากได้แบบนี้นะครับใส่คลาสเข้าไปแบบนี้มันก็ทำงานเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า CSS Framework นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้แต่ Bootstrap ที่ผ่านมา ทีนี้เรามาลองใช้ Tailwind บ้างนะครับ ซึ่งก็จะมีเว็บไซต์อธิบายนะครับ ว่ามันช่วยได้ยังไง มันเจ๋งยังไง มันดีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอธิบายไว้ อันนี้ให้ไปอ่านเองได้เลยนะครับเขาจะเปรียบเทียบไหมครับ ระหว่าง Bootstrap และก็ Tailwind อันไหนดีกว่ากันอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งนะครับผมอ่านแล้วนะครับเขาก็บอกว่าตัวนี้แหละเจ๋งนะครับ มันเร็วด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับอ่ะทีนี้เราจะลองเข้าไปใช้งานกันครับ เราก็เริ่มจากตัวนี้แหละ Tailwind CSS นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้เข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับมันก็จะมี get start ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเมนูด้านบนนะครับ เราก็เริ่มจาก get start นะครับ ก็คือเริ่มต้นใช้งานนี่นะครับ พอคลิก get start เสร็จมันก็จะเข้ามาที่หน้า document เขาเนี่ยครับ ตอนนี้อยู่ที่ document นะครับ แล้วก็ installation วิธีการติดตั้งใช้งานนะครับ เขาก็จะอธิบายว่าการติดตั้งใช้งานมันก็จะมีทั้งแบบ CLI นะครับ command line นะครับ แล้วก็ using post CSS framework guide แล้วก็ play CDN ในที่นี้เราจะติดตั้งแบบ CDN นะครับ เราก็มาคลิกที่ play CDN ตรงนี้นะครับ พอเราคลิกไปที่ play CDN นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เขาก็จะมีตัวอย่างให้เราเลยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ เราก็ copy ไปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเนี่ยคลิกคัดลอกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่สคริปต์ของเราครับนี่นะฮะแล้วก็อันเดิมเนี่ยเราลบทิ้งได้เลยนะครับ Ctrl V ลงไปนี่นะครับ CDN ของเขาก็มีแค่นี้ครับนี่นะครับ เราจะพิมพ์หรือเราจะก๊อปเอาก็ได้นะครับ นี่ก็เรียกว่าง่ายสุดๆเลยในการติดตั้งใช้งานนะครับ จากนั้นก็จะมีนะครับข้อความ Hello World ตัวอย่างนะครับ แล้วก็จะมีคลาสนะครับ วิธีการใช้งานก็แค่บอกว่าคลาสนี้สิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นคืออะไรบ้างอย่างนี้นะครับแล้วเราบันทึกดูก่อนนะครับ มาดูหน้าตามนะครับว่า Tailwind หน้าตามันเป็นยังไงนะครับติดตั้งเสร็จผมจะลอง refresh ดูนะครับ นี่นะครับมาละ Hello World นะครับ Hello World สวัสดีชาวโลกนะครับ สังเกตว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีขีดเส้นใต้มีอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูนะครับคำสั่งเขานะครับ font bold นะครับ แปลว่าให้ตัวนี้มันหนา มันหนานะครับ underline ให้มีขีดเส้นใต้ด้วยก็มีขีดเส้นใต้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ text 3XL นะครับ ก็คือไซส์นะครับไซส์ขนาด 3XL นะครับ ซึ่งมันจะมีไซส์อะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูที่ document หรือว่าคู่มือเขานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรานะครับ อยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่รู้จักการติดตั้งเนี่ย ถ้าเราเลื่อนลงมาเขาก็จะเริ่มอธิบายแล้วล่ะนะครับว่า try customizing your config นะครับ ก็คือคำว่า config ก็คือการกำหนดค่านะครับ ถ้าคุณต้องการอยากจะกำหนดค่าอะไรลงไปเนี่ยนะครับ คุณก็นะครับใช้คำสั่งตัวนี้ลงไปก็คือ tailwind.config นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะต้องทำอยู่ในสคริปต์นะครับเนี่ยเรามา copy ดูก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่เอาเฉพาะตรงนี้นะครับ script slash script ซึ่งสคริปต์ตัวนี้จะวางไว้ก่อน slash head นะครับ ถ้าเราเคยใช้ Bootstrap เราจะเห็นว่า เราจะใส่ style slash style ใช่ไหมฮะ เวลาที่เราจะใช้ Bootstrap เนี่ย ตรงslash head เนี่ย CSS ก็จะเป็น style slash style แต่ของ Tailwind เนี่ยเขาจะใช้ script slash script แล้วก็วางไว้ตำแหน่งเดียวกันเหมือนกันกับ Bootstrap เลย ก็คือวางไว้ใน head slash head ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ผมจะ copy ไปเลยนะครับ Ctrl C ครับ จากนั้นนะครับก็เนี่ยครับเอามาวางไว้ตรงนี้ข้อ enter หนึ่งครั้ง Ctrl V นะ Ctrl V นะครับ มันจะเป็นการ config นะครับ แล้วก็ theme นะฮะ x10 นะครับ color เนี่ย กำหนดสีขึ้นมานะครับ บอกว่าจะใช้สีนี้นะครับ พอมันจะคล้ายๆกับเหมือนกับการกำหนดคลาสขึ้นมานั่นแหละนะครับ ชื่อคลาสคือชื่อนี้นะครับ หรือเราเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ ทีนี้เมื่อเรากำหนด config แบบนี้ เวลาจะไปใช้งานเนี่ยเราก็แค่เรียกชื่อนี้นะครับ เรียกชื่อนี้นะครับเนี่ยเขาจะอธิบายวิธีการใช้งานว่าเวลาจะใช้งานคุณก็แค่นะครับ เอา text แล้วก็ไปตามด้วยคลาสนะครับ text ขีด class อย่างเงี้ยนะครับ ตัวหนังสือตัวนี้ก็จะ เป็นสีตามสีนี้นะครับ เราก็ลองบันทึกดูครับจริงไหมนะครับ จริงไหมแล้วก็ refresh ดูครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ มันก็เปลี่ยนสีไปตามนั้นนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสีอื่นเราอยาก test ดูว่า มันเปลี่ยนสีจริงไหมเราก็ลองเข้าไปที่เว็บ hex color นี่นะครับสมมติว่าอยากให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เราก็ copy code ตรงนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนสีโค้ดสีตรงนี้นะครับลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นสิ มันจะเปลี่ยนตามไหมอย่างเงี้ยนะครับ กดบันทึกครับ แล้วก็ลอง refresh ดูครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับในการติดตั้งใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ มีแค่ CDN นะครับ แล้วก็การ config ง่ายๆก่อนนะครับ การ config ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการแสดงผลในหน้าเว็บนะเหมือนทั่วไปเลยใน body slash body นะครับ เดี๋ยวใน EP 2 นะครับ เราจะมาลงลึกกันกว่านี้ว่าเราจะทำเว็บแอปสวยๆด้วย Tailwind มันจะต้องทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ